ผมศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาทร เป็นศิษย์เก่าอัสสัมชัญนะครับ เลขประจำตัวอสช หนึ่งเก้าศูนย์สองหนึ่ง เข้าอัสสัมตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เรียนตั้งแต่ชั้นมูล แล้วก็จนกระทั่งถึงชั้นม หก ในปี สองพัน ห้าร้อยหก ก็อยู่ อัสสัมมา เก้าถึงสิบ ปี ชีวิตในสมัยนั้น กับสมัยนี้ผมคิดว่าแตกต่าง เพราะว่า ข้อมูลข่าวสาร มันไม่ทันสมัยเหมือนอย่างเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นการเลือกก็คือ อาชีพก็คืออาจจะเป็นไปตาม สมัยนิยม ตามครอบครัวนิยม เพราะฉะนั้นสมัยนั้นซึ่งอาจจะเหมือนสมัยนี้ก็ได้ทุกคนอยากให้เป็นหมอ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียนแล้วเรามี คะแนนมีความสามารถเพียงพอ ก็ตั้งเป้าว่าจะเป็นหมอ ก็สมัคร เข้ามหาวิทยาลัย ใน คณะแพทย์ ตอนนั้นก็เข้าจุฬา เข้าเตรียมแพทย์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากนั้นพอครบสองปี ต้องตัดสินแล้วว่าจะ ไปอยู่ที่คณะแพทย์ไหน ตอนนั้นก็มีให้เลือกมีศิริราช มีจุฬา มีรามา ตอนนั้นก็ตั้งใจที่จะเข้า ศิริราช ก็เพลินก็ได้ตามที่ ตั้งเป้าไว้ ก็ นั่นคือการตั้งต้นแห่งอาชีพแพทย์จนกระทั่งถึงปัจจุบันฮะ ทิศทางที่เกี่ยวกับการแพทย์ในอนาคตจะเป็น สิ่งที่ ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงในเรื่องของเทคโนโลยี ของ ยุคสมัยที่ก้าวไกล แล้วก็รวดเร็วอย่างยิ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย จะทำให้วงการแพทย์เปลี่ยนแปลงในด้านการดูแลรักษาผู้ป่วย จะทำให้ราคา ในการดูแลรักษาเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่คนยึดไว้เสมอคือวิชาแพทย์คือวิชาที่ มีเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ เป็นวิชาชีพที่ต้องให้ความเมตตากรุณาแก่เพื่อนมนุษย์ ไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นถ้าเรายึดมั่นหลักในการที่เราทำเพื่อ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็คงเป็นแพทย์ที่ดี และเราพร้อมที่จะ ไปตามยุคสมัยได้โดยนำเอาสิ่งที่เกิดขึ้น ในความก้าวหน้านั้นมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสม กับ ผู้ป่วยของเราเอง วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด ปีนี้นะครับ อัสสัมชนิกรวมพลคนเป็นหมอ สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ น ที่โรงเรียนอัสสัมชัญ ไปพบกันให้ได้นะครับ